น้องๆครับวันนี้เรามาเจอไอติมปลานะครับผมเดี๋ยวเราจะซื้อไปให้น้องดีมกินกันนะครับผมไอติมปลา ตอนนี้ถึงตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะครับผมวันนี้เอามาให้น้องดีมกินเลยนี่ไอติมปลาของเราแกะเลย เอาดึงออกมาเลยนี่เป็นไงไอติมปลา ไหนไหนดูดิโอเคนี่ไอติมปลากินเลย ไหนดูได้หันมาหาพ่อดูโอเคนี่ข้างในมันเหมือนมีช็อกโกแลตเลยเนาะ เออเออเออโดโดยา
มีช็อกโกแลตกรอบเหมือนเคลือบแล้วก็มีวานิลลา
โอเคไอติมปลาเนาะ นี่นี่นี่เอา กินกันนะครับ นี่นะครับผมโมจิของ rare item ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผมเราซื้อมาให้น้องดีมกินแกะเลยแหละเลย
อืม
นี่ดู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  โชว์หน่อยโอเคนี่
อืม อืม อืม
น้องๆครับวันนี้เราจะมากินไอติมส้มกันนะ นี่
อืม
นี่นะครับน้องๆไอติมส้มข้างในมีส้มด้วยนะ ซื้อมาจากเซเว่นนะ ปกติสามสิบห้าบาทตอนนี้ลดเหลือยี่สิบห้าบาทนะครับนี่ไอติมส้ม
อืม เงินเข้า
น้องๆครับ ไอติมสตรอเบอรี่ นี่นะสตรอเบอรี่ นี่นะครับน้องๆ ไอติมสตรอเบอรี่แกะเลย แกะเลย นี่นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่สตรอเบอรี่เนื้อสตรอเบอรี่โอเคกินเลย
เย็น
เนื้อสัมผัสของสตรอเบอรี่นะครับผมแกะเลย แกะเลยไอติมช็อกโกแลตลาวานะครับ
ระวังหมดแล้ว
มาใหม่นะครับผมไอติมมาใหม่บลูเบอรี่ชีสเค้กนะครับผมอ่าน้องดีนแกะเลยแกะเลย <laughs>
แบบนี้
โอเคกัดเลยกัดอ้ำไหน
อืมอืมใครเขารู้
กลิ่นหอมเข้มข้นเนย ไม่ใช่เนยนะกลิ่นชีสเค้กอ่ะ อร่อยมาก มาใหม่นะครับผมไอติมมาใหม่